ด่วนพิเศษขึ้นเชียงใหม่ครับขบวน 9 นะฮะ วันนี้นำขบวนโดย รถจักรดีเซล Hitachi ครับสีนมเย็นชมพูฟุ้งฟิ้งนะครับหมายเลข4508 นะครับ ขบวนรถก็มายาวพอสมควรนะครับ วันนี้คนก็พอขึ้นเยอะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้วันหยุดยาวด้วยนะครับ วันที่ 4 5 6 นะครับวันที่ 6 ก็จะหยุดชดเชยวันพ่อนะครับ อยู่กันที่สถานีบางซื่อนะครับ ตอนนี้ก็ รอสัญญาณปล่อยนะครับ รถหลังก็ ถือว่ายาวครับวันนี้ ก็ตามสไตล์ปกติของขบวนรถนะครับแบบนี้นะฮะ รถนอนรุ่นใหม่นะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะพูดเยอะนิดนึงนะครับเนื่องว่า รถจอดค่อนข้างนานนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ออกแล้วนะครับส่งสัญญาณไฟแล้วนะครับ เสียงเครื่องตอนจอดนี่เบามากครับ4508ตอนนี้ครับก็ใกล้จะออกแล้วครับขบวน 9 นะครับ ดีเซล 4508 นะครับ ส่องไฟกันวิบวับวิบวับวิบวับเลยนะครับ ใกล้ออกแล้วฮะ ขบวน 9 ดีเซล 4508 นะครับ ต้อนรับหยุดยาววันพ่อครับ เอาละครับออกแล้วครับขบวน 9 ครับดีเซล 4508 ไปสู่สถานีเชียงใหม่ครับ ด่วนพิเศษอุตราวิถีนะครับ ขบวนที่ 9 นะฮะ ไปฟังเสียงเครื่องกัน เนี่ย4508ครับ ไปแล้วสำหรับขบวน 9 นะครับดีเซล 4508 นะครับ ส่วนในชานชาลาทางที่ 4 คิดว่าน่าจะเป็นขบวน 926 นะครับรถเขื่อนนะครับจากเขื่อนป่าสักเข้าสู่กรุงเทพ บรรยากาศผู้คนบนขบวน 9 ครับก็ถือว่าพอมีครับพอใช้ได้นะครับพอมีเลยนะ สำหรับคันหน้าๆเนี่ยก็คนก็จะเยอะหน่อยนะครับคันที่ 2 3 4 5 นะครับ ก็จะมีคนเยอะเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหยุดยาววันพ่อนะครับ หยุดยาวแรกของเดือนนี้นะครับเป็นหยุดยาววันพ่อด้วยนะครับ วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 ครับวันหยุดยาวนะฮะ6ก็หยุดชดเชยนะครับวันจันทร์ นะครับเพราะวันที่ 5 ก็ตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะพูดยาวนิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆออกครับสถานีต่อไปขบวนนี้รับส่งก็จะเป็น บางเขนหลักสี่ดอนเมืองครับรังสิตอยุธยา นะครับลพบุรีนครสวรรค์ครับ ตอนนี้ครับอีกขบวนที่กำลังจะเข้าครับขบวน น่าจะเป็นขบวน 926 นะครับรถเขื่อนจากเขื่อนป่าสักเข้าสู่ สถานีกรุงเทพครับ เปิดไฟมาแล้วครับโอ้โหสว่างจ้ามากๆ 926 รถเขื่อนฮะ มาแล้วครับ ขบวน มาแล้วครับ 926 รถเขื่อนครับดีเซล 4513 ครับฮีฟุงฟิงครับไปแล้วฮะ รถเขื่อนครับก็ ถ้าตามป้ายก็จะมี 15 คันโดยสารนะครับ ก็สำหรับรถเขื่อนปีนี้ครับหนักขายรถแอร์นะครับ ก็จะมีตู้เสบียงด้วยก็จะเป็น 16 คันนะครับ ปีนี้นะครับหนักขายรถแอร์เป็นหลักเลยนะเพราะว่าปีนี้รถแอร์เยอะมากนะครับ ก็จะเป็นรถ JR West ครับเป็นรถ JR West ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับ นะสำหรับรถแอร์นะครับ ก็ผู้โดยสารก็น่าจะมีลงบางซื่อกันบ้างนะครับนะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าบางซื่อแล้วนะครับ ปิดท้ายด้วยรถ Power Car ครับคันนี้ก็จะใช้สำหรับ ปั่นไฟโดยเฉพาะเลยสำหรับบนขบวนรถนะครับโดยไม่ต้องไป พึ่งเครื่องยนต์หลายๆตัวนะครับ รถ Power Car คันนี้ก็จะเป็นกำลังหลักเลยนะ 926 ครับก็เข้าสู่บางซื่อแล้วนะครับ สถานีต่อไปรับส่งผู้โดยสารก็ สามเสนแล้วก็กรุงเทพเป็นสถานีปลายทางนะครับรถเคลื่อนช่วงนี้ก็จะ ในปีนี้ก็จะวิ่ง3วัน ในปีนี้ก็จะวิ่ง3วันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ปีนี้จะเพิ่มวันศุกร์มาด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ว่างเสาร์อาทิตย์ก็ มาเที่ยววันศุกร์ได้นะครับสำหรับขบวนรถเขื่อนนะครับ แต่สำหรับเที่ยววันศุกร์ก็จะไม่แน่นเท่าเที่ยวเสาร์อาทิตย์นะครับเที่ยวเสาร์อาทิตย์นี่จะแน่นมากคนนะครับ ก็ถ้าโอไมครอนไม่มาเสียก่อนผมก็อาจจะแวะไปกับขบวนนี้นะฮะ ก็เมื่อขบวนนี้ออกไปแล้วก็สามเสนกรุงเทพนะครับ2สถานีสุดท้ายที่ขบวนนี้จะรับส่งก่อนที่ จะไปเก็บรถแล้วก็เตรียมทำรถพรุ่งนี้นะครับ ก็ เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านและทุกเส้นทางสวัสดีครับ